เช็ดเคดอกนี้แตกดีเหมือนกันนะฮะเกมนี้ 32,000นะครับผมถ้าใครอยากจะแตกแบบนี้ add ไลน์เข้ามาได้นะครับผม อย่าลืมนะครับผม @ss78 นะครับผม add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผมเนี่ยมาครับ กราบสวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีเกม Proud Love นะครับผมจากค่าย PG นะครับผมก่อนอื่นนะครับผมขอฝากช่องด้วยนะครับ พี่เสือสล็อตนะครับ B1 นะครับผมมาเลยครับผม จัดไปฮะ จัดไปเลยฮะดอกนี้ขอเน้นๆได้ไหม เกมเพารักนะครับผม เบ็ด 1,500เลยครับผม ตอนนี้เรามาจัดหนักๆเลยครับมันจะแตกไหม รอ scatter เดียว อ้าวชนะอยู่ครับผม เกมเพารักนะครับผม เกมนี้คือเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลยฮะ จะแตกไหมมาดูนะครับผม จากค่าย PG ทำเกมมาน่าเล่นทุกเกมนะฮะ ไม่รู้มันจะแตกไหมนะครับ อ้าวเช็ดเข้มันลดลงเรื่อยๆล่ะมันไม่เข้าเลยเหรอ โอ้ยไม่เข้าเลยนะฮะ ไปต่อเรื่อยๆฮะ เฮ้ยมาไหมเนี่ยมาไหมเนี่ยดอกเนี้ยไม่มาครับมาไหมโอ้โหมาจนได้นะครับผม ไปกันต่อเลยฮะ มาแล้วฮะ
Crazy.
เฮ้ย 12,000นะฮะโอ้โหดอกนี้ เฮ้ย คูณครับ ไปเรื่อยๆนะฮะ คูณ4 free game อีกหนึ่งครั้งครับผม พี่แจ๋ว เอ้ยบวก free game อีกหนึ่งครั้งฮะ อ้าวคูณ3คูณ4ฮะ คูณ
Crazy.
เอาแตกเท่าไหร่ฮะแตกเท่าไหร่ฮะ18,000นะฮะผม เช็ดเคดอกนี้แตกดีเหมือนกันนะฮะเกมนี้32,000นะครับผมถ้าใครอยากจะแตกแบบนี้ add ไลน์เข้ามาได้นะครับผม อย่าลืมนะครับผม @ss78 นะครับผม add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผมเนี่ยมาครับเดี๋ยว EP ต่อไปผมจะรีวิวเกมอะไรอย่าลืมติดตามกันนะผมที่มันจะแตกง่ายๆแบบนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe ผมด้วย